สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมเทิงไอยวัฒน์ FC นะครับผมก็พบเจอกัน เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งสองครั้งก็แล้วแต่นะครับผมก็พยายาม จะหาพระดีๆเกจิดีๆพร้อมทั้งข้อมูลการปลุกเสกเกจิที่ร่วมปลุกเสกนะครับผมแล้วก็จำนวนการสร้างบ้างครับผมก็คือว่าก่อนที่ว่าจะเข้ารายการก็คือว่าคุยกันสัก แป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่ถึงนาทีก็คือว่า ผมไปหาพระหาข้อมูลพระบางรายการผมอาจจะถูกกว่ารายการอื่น หรือว่าอาจจะแพงกว่ารายการอื่น อันนี้ก็แล้วแต่ FC หรือว่าลุงป้าน้าอาจากการุณาและเมตตาผมนะครับจะเช่าที่ผมหรือเช่าที่อื่น หรือมารับชมข้อมูลไปจากผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าผมบอกแล้วช่องของผมผมไม่เอาเปรียบก็คือว่าไม่เอาเปรียบผู้ซื้อไม่เอาเปรียบผู้เช่า เพราะว่าผมจะหาข้อมูลมาให้คือว่าในคลิปผมเนี่ยเพื่อนๆได้ทั้งพระได้ทั้งข้อมูลแล้วกันผมก็พยายามจะพูดประโยคย้ำๆแบบนี้ตลอดไปก็คือว่าเพื่อนๆเข้ามาเพื่อนได้ความรู้ได้ข้อมูลเวลาเพื่อนได้พระไปแล้วเพื่อนก็จะรู้นะครับผมวันนี้ก็เช่นเคยนะครับผมที่นัดกันไว้ช่วงนี้ก็ปลายเดือนแล้วนะเพื่อนนะก็เข้าหน้าฝนเต็มที่แล้วก็ ไปไหนมาไหนก็พกร่มติดตัวไปด้วยก็ระวังไข้หวัดกันด้วยนั่นเพื่อนนะวันนี้ก็หลวงปู่เฉยนั่นเพื่อนนะ เป็น พระรุ่นนี้เป็นรุ่นนี้นะเอามารุ่นนี้เลยรุ่นนี้นั่นเพื่อนนะเป็นเหรียญเหนือดวงเดี๋ยวผมจะบอกมีพิธีการปลุกเสกแล้วก็จำนวนการสร้างนะครับเพื่อนไปเลยนั่นเพื่อนนะเนี่ยผมจะเกริ่นๆประมาณนี้นั่นเพื่อนนะก็ทุกคลิปผมก็จะประมาณนี้ก็คือว่าไม่เอาเปรียบผู้เช่าไม่เอาเปรียบผู้ซื้อนั่นเพื่อนนะผม จะมีข้อมูล ทุกอย่างมาบอกก็คือว่าเพื่อน ฟังจากผมคลิปผมไปเนี่ยเพื่อนรู้ ข้อมูล มีสาระแน่นอนไม่มากก็น้อยนะเพื่อนนะ ทีนี้ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็มีการจัดสร้างนะครับผมมีการจัดสร้าง ทั้งหมดก็ตามรายการเดี๋ยวผมจะอ่านรายการวันนี้ผมก็มีที่ว่า เด่นๆมานะเพื่อนนะ เพื่อนๆจะได้แบบว่า เช่าหาบูชา ก็จะได้แบบ เลือกเอานั่นเพื่อนนะเพราะว่าคลิปที่แล้วเป็นพระผงรุ่นแรกนั่นเพื่อนนะเป็นพระผงรุ่นแรกอันนั้น ก็ยังพอมีแบ่งปันนั่นเพื่อนนะสำหรับพระผงรุ่นแรกปี63นั่นเพื่อนนะอันนั้นก็โอเคเลยนั่นเพื่อนนะ ทีนี้ วันนี้ก็มีมา เป็นพิธีปลุกเสกผมก็บอกว่า พระ ที่ปฏิบัติ แล้วก็ ก็คือว่าพูดง่ายๆอ่ะถ้าดูในคลิปในไอคลิปช็อตผมน่ะ ท่านจะอยู่กุฏิเล็กๆนั่นเพื่อนนะกุฏิเล็กๆก็เป็น ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกนั่นเพื่อนนะ ไม่มีห้องน้ำนะเพื่อนนะห้องน้ำก็ไม่มีนั่นเพื่อนนะ แล้วท่านปฏิบัติจนทุกวันนี้ อายุของท่านนะคือว่าประวัติของท่านเมื่อชมคลิปที่แล้วนะผมก็ บอกไปคร่าวๆก็คือว่า ท่านไม่เข้าห้องน้ำไม่มีการขับถ่าย ใดๆทั้งสิ้นนั้นเพื่อนนะท่านเป็นพระปฏิบัติโดยแท้จริงนั้นเพื่อนนะโดยแท้จริงเพื่อนฟังนะณปัจจุบันนี้ ทั้งประเทศไทย ที่ผมเห็นหรือว่าที่รู้จักนะที่มันผ่านมามีไม่เยอะนะที่ว่าตอนนี้ที่ว่าเด่นๆก็มีท่านนะมีหลวงปู่เฉยเนี่ยเพื่อนนะ มีหลวงปู่เฉยแบบนี้นะเพื่อนอันนี้จะเป็นล็อกเก็ตนั่นเพื่อนนะ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่เฉยนะท่านเป็นพระที่ปฏิบัติอย่างเดียวคือว่าปฏิบัติท่านไม่รับท่านไม่พูดไม่คุยไม่รู้สึกร้อนไม่รู้สึกหนาว ไม่รู้จักไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกปวดคือว่าท่านอยู่ที่ วัดน้ำอ้อมนั้นเพื่อนนะอยู่ในอาณาเขตบริเวณของวัดน้ำอ้อมนั้นเพื่อนนะวัดน้ำอ้อมก็อยู่อำเภอปะคำ นั้นเพื่อนนะ อำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์นั้นเพื่อนนะเพื่อนจะผ่านไปทางบุรีรัมย์ตั้งแต่ออกมาจากโคราชแล้วไปทางหนองบุญมากเข้าไปทางนี้ก็ได้นะที่ว่าตรงไปบุรีรัมย์ก็ได้หรือว่าท่านที่ใดที่มาจะตรงมาทางนี้ก็ได้ทางอำเภอคอนบุรีก็จับ GPS ไปนะเพื่อนนะวันนี้ก็มา ดูรายการที่สร้างนั้นเพื่อนนะ ส่วน รายการจัดสร้างนั้นเพื่อนนะเอาข้อมูลไปก่อนนะ พวกเนื้อเงินไม่ตัดปีกอันนี้เป็นรายการนำฤกษ์นั้นเพื่อนนะอย่างละ9เหรียญนั้นเพื่อนนะ มีนวะไม่ตัดปีกอมก้าไม่ตัดปีกทองแดง ผิวรุ้งไม่ตัดปีกแล้วก็มีเนื้อทองที่ไม่ตัดปีกอันนี้ จะเป็นส่วนมากจะถวายวัดหมดอยู่ที่วัดหมดนั้นเพื่อนนะอันนี้อย่างละ9เหรียญ9เหรียญนั้นเพื่อนนะก็มีล็อกเก็ตมีล็อกเก็ต จัมโบ้ด้วย11นี้เป็นเขาเรียกว่ารายการนำฤกษ์นะก็คือรายการนำฤกษ์นี้ก็คือว่าอาจจะเอาออกมาปลุกเสกที่ว่าออกมาให้เห็นนั่นเพื่อนนะก็เหมือนใส่พานใส่อะไรไว้นั่นแหละถามว่าปลุกเสกไหมก็ปลุกเสก ทั้ง2วิธีทั้งหมดนั่นเพื่อนนะทีนี้มาดูรายการแรกอันนี้คือว่ารายการปกติแล้วทีนี้ก็เป็นเนื้อทองคำเนื้อทองคำนี่ก็สร้างแค่3องค์อันนั้นก็ผมก็ ไม่ได้จองคือว่าทางวัดอาจจะเก็บไว้นั่นเพื่อนนะทีนี้มาดู เนื้อนี้เนื้อเงิน เนื้อเงินหน้ากากทองคำอันนี้ก็9องค์อันนี้9องค์นี้ก็ ไม่ได้ ไม่ได้จองนั่นเพื่อนนะทีนี้เนื้อเงินนี่มี99องค์เนื้อเงินเนื้อเงินนี่ผมไม่แกะนั้นเพื่อนนะผมไม่แกะนะเนื้อเงินนะนี่นะคือว่าไอ้ของผมเนี่ยคือว่าอยู่ในซีนเดิมหมดนั่นเพื่อนนะนี่นั่นเพื่อนนะอันนี้คือว่าเขาจะเขียนว่าเนื้อเงินรายการปกติจะมี ทุกเหรียญมีต่อโค้ดอันนี้จะอยู่ในซีนอยู่เลยนั่นเพื่อนนะ ท่านเพื่อนท่านใดฟิตหรือว่าอยากเช่าสกิดมาทักมานะไลน์เบอร์โทรนะอันนี้รายการที่ผมมีนะมีรายการเนื้อเงินนั่นเพื่อนนะ นี่รายการเนื้อเงินผ่านไปรายการต่อไปอันนี้เนื้อเงินเดี๋ยวลืมบอกเนื้อเงินนี่สร้างทั้งหมด99นั้นเพื่อนนะเพราะฉะนั้นตัวเลขจะ2หลักหมดนั่นเพื่อนนะ1หลัก2หลักถ้าเกิน2หลักนี่คือตีเก๊ไปเลยนั่นเพื่อนนะโอเคนะสำหรับเนื้อเงินนั่นเพื่อนนะ ต่อไปก็เป็น เนื้อ นวะเนื้อนวะนี่สร้าง299นั้นเพื่อนนะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิน เลขโค้ดเกิน299อันนั้นเพื่อนก็ตีเก็บเลยนี่อันนี้ก็ยังอยู่ในซีนนั้นเพื่อนนะเพื่อนท่านใดที่อยากจะมีไว้ในครอบครองผมขอบอกนะ เหรียญหลวงปู่เฉยเหนือดวงรุ่นนี้ไม่ธรรมดานั้นเพื่อนนะ ท่านใดเก็บได้เก็บนะผมบอกไว้ก่อนนะ นี่เป็นเนื้อนวะสร้าง299เหรียญนั่นเพื่อนนะ รายการต่อไป จะเป็นเนื้ออัปปาก้าเนื้ออัปปาก้านี่ สร้างเนื้ออัปปาก้าสร้างทั้งหมด599องค์ต่อละเนื้อสร้างไม่เยอะนั้นเพื่อนนะนี่นะอัปปาก้าผมก็ยังเก็บไว้ในซีนนั่นเพื่อนนะนี่นะอัปปาก้ากับนี่นะก็จะขาวๆเนี่ยเพื่อนเนื้อขาวๆอัปปาก้ากับเนื้อเงินกับใกล้เคียงกันนั้นเพื่อนนะไหนอันนี้3รายการหลักนะเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้ออัปปาก้าทีนี้มาดู เนื้อทองแดงเนื้อทองแดง เนื้อทองแดงก็คือว่ากล่องจะสีนี้นั่นเพื่อนนะกล่องจะสีนี้นั่นเพื่อนนะนี่นะ กล่องจะสีนี้นะเนื้อทองแดง เนื้อทองแดงอันนี้ก็สร้างทั้งหมดเนื้อทองแดงนี่สร้างทั้งหมด 12,999 นั่นเพื่อนนะ12,999สองเนื้อนี้ทองก็ทองแดงกับทองทิพย์แล้วกันเอาสร้างเท่ากันนั่นเพื่อนนะนี่สองรายการนี้นะเช่าจากผมไปเพื่อนๆไปลุ้นหน้ากากดีบุกทั้งสองเนี่ยนะ คือว่ามีทำมี ทางวัดจัดสร้างมีเนื้อหน้าดีบุกนั่นเพื่อนนะเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างให้ดูคือว่าผมไปเช่ามาไงเนื้อดีบุกคือว่าผมไม่แกะ ของผมทั้งหมดเนี่ยผมได้มาผมไม่แกะเลยแต่ว่าไปเช่ามาเพื่อนเข้าใจไหมไปเช่าหน้าดีบุกมาเพื่อจะได้เอามาทำคลิปให้เพื่อนเข้าใจนั้นเพื่อนนะสองเนื้อผ่านไปที่ผมมีนะ ต่อไปก็คือว่าเป็นเนื้อนวะฝังเพชรอันนี้ก็สำหรับ ผมก็ไม่มีนั่นเพื่อนนะสำหรับอันนี้เขาก็แจกไว้แจก พวกกรรมการหรือหัวหน้าชุด199 องค์ส่วนต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตเนี่ยเพื่อนเนี่ยล็อกเก็ต นี่ล็อกเก็ตเหนือดวงฉากทองนั้นเพื่อนนะข้างหลังนี่ จะมีเลขอันนี้สร้าง999 999 องค์ 999 นั้นเพื่อนนะถ้าเกิน 4 หลังเพื่อนตีเกฟเลยเนี่ยเพื่อนไปลุ้นเลขลุ้น คือว่าข้างหลังเนี่ยจะมีข้างหลังล็อกเก็ตนั้นเพื่อนนะจะเป็นเนื้อชนวนมวลสารแล้วก็มีเป็นพระองค์เล็กๆพระปกพระนาคปกแล้วกันเอาแล้วก็จะมีหมายเลขอยู่ข้างๆนั้นเพื่อนนั้นเพื่อนไปลุ้นเลขลุ้นอะไรเองนะ ทีนี้ มาแจ้งราคานั้นเพื่อนนั้นเพื่อนจะได้ ไม่สับสนนั่นเพื่อนนะเพื่อนจะได้ไม่งงนะอ้าวทีนี้ราคาเอาที่ว่ามีนั้นเพื่อนนะส่วน3เนื้อเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อปากก้าไม่แจ้งนั้นเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนมา สอบถามมาเองคือว่าที่มีปล่อยคือว่าเนี่ยพี่เพื่อนเพื่อนไปลุ้นหน้ากากดีบุกเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูหน้ากากดีบุกเป็นแบบไหนแบบนี้เพื่อนนะแบบนี้อยู่ในซีนนั้นเพื่อนนะอยู่ในซีนเดิม เป๊ะๆไม่มีผ่านมือใครผ่านพิธีปลุกเสกแล้วก็มานี่เลยอันนี้ผมปล่อยเท่ากันนั้นเพื่อนนะเพราะว่าได้ลุ้นหน้ากากดีบุกทั้งคู่ก็คือว่า ลุ้นละ650ลุ้นละ650นั้นเพื่อนนะก็คือว่า600แหละเพื่อนค่าส่ง50 บาท หรือถ้าเพื่อนท่านใดที่เอาไปทางก็บวกไปอีก50 บาทเพื่อนไม่งงคือว่าผมมีทั้ง โอนหรือไปทางผมทำไว้2ระบบแล้วสำหรับที่ ลุงป้าน้าอาที่ท่านใดที่ว่าโอนตังไม่เป็นไม่มีแอปธนาคาร นอนรอรับนั่งรอรับอยู่กับบ้านเลยจ่ายเงินกับเคอรี่ แฟดแล้วก็ไปรษณีย์ผมจะมีขนส่งทั้ง3แบบส่วนมากจะส่งเคอรี่นั้นเพื่อนนะ ก็คือว่า โอนก็คือว่า600นะ600ก็คือว่าเพื่อนจะเอากี่องค์ก็ได้5องค์ค่าจัดส่งคิดครั้งเดียว เหมือนกันส่วนปลายทางถ้าปลายทางนี้จะคิด650ทุกองค์เพราะว่าเขาจะมี เขาจะมีค่าคำนวณเปอร์เซ็นต์คิดค่าปลายทางของระบบของขนส่งเขาเพื่อนนะก็คือว่า โอน600นั่นเพื่อนนะโอน600ปลายทางองค์ละ610แต่โอน600นะคือว่าเพื่อนจะเอากี่องค์ก็คือว่าบวกค่าส่งให้ผม50 บาทเพื่อนไม่งงอยู่แล้วนั่นเพื่อนนะ หรือว่าเพื่อน ไม่เข้าใจเรื่องราคาเพื่อนโทรมาถามหรือว่าจะเช่าซื้อผมจะทิ้งเบอร์โทรทิ้งไลน์ไว้แล้วกันนั้นเพื่อนนะส่วนรายการต่อไปที่ว่าเป็นล็อกเก็ตนี่สร้างน้อยมี999 99นั้นเพื่อนนะ อันนี้ ปล่อยอยู่ที่องค์ละ 1,000 บาทนั้นเพื่อน 1,000 บาทนั้นเพื่อนนะค่าส่ง50คือว่าโอน 1,050 ปลายทาง 1,100 นั้นเพื่อนนะสร้างน้อยแล้ว น่าจะเป็นที่ว่าคนเก็บเยอะที่สุดเพราะว่าสร้างแค่999 องค์นะเพื่อนนะข้างหลังล็อกเก็ตน่ะจะเป็นมวลสารแล้วก็จะมีพระ นาคปกแล้วก็จะมี เลขรันโค้ดอยู่ตรงข้างๆนาคปกอยู่นั่นเพื่อนนะนั่นเพื่อนไปลุ้นเองนะอันนี้ 1,000 กับ600กับ650นะ โอเคทีนี้ สำหรับเนื้อผงนี่ก็ยังมีอยู่นั่นเพื่อนนะมีอยู่นะทีนี้ก็ทักสู่สอบถามมาได้นั่นเพื่อนทีนี้รายการที่ว่าทั้งที่ว่าผมไม่มีนะคือว่าเนื้อผง เป็นเนื้อผงเหล็กไหลเปียกอันนั้น ผมก็ไม่มีนะเป็นเนื้อผงอันนั้นก็สร้าง 15,000 องค์แล้วก็สุดท้ายก็คือว่าแจกในพิธีก็คือว่าเป็นเนื้อชนวนแจกทานก็คือ525 องค์นั่นเพื่อนนะนี่นะทีนี้ก็จะประมาณนี้นั่นเพื่อนนะทีนี้ พิธีการปลุกเสกนั่นเพื่อนนะพิธีการปลุกเสก ก็คือว่ารุ่นนี้ที่สร้างนะ วัตถุประสงค์การจัดสร้างนั่นเพื่อนนะวัตถุประสงค์การจัดสร้างก็คือว่าสร้างพระประธานนั้นเพื่อนนะก็คือว่า รุ่นสร้างพระประธานเนี่ยคือรุ่นนี้รุ่นแรกที่สร้างพระผงรุ่นนี้นั่นเพื่อนนะเพราะว่าคลิปที่แล้วนะรายละเอียดเพื่อนๆไปดูได้เลยคลิปที่97นั่นเพื่อนนะEP นี้ EP ที่98 97 98นี่จะเป็นของหลวงปู่เฉยนั่นเพื่อนนั่นเพื่อน ดูแล้วก็ <coughs> ดูรายละเอียดมันจะมีอยู่ในคลิปนั่นเพื่อนนะทีนี้ ปี63สร้างรุ่นนี้ก็คือว่า เงินรายได้ยังสร้างไม่เสร็จพระประธานก็เลยมาสร้างรุ่นนี้ต่อนั้นเพื่อนนะรุ่นนี้นะรุ่น เหรียญเหนือดวงนั้นเพื่อนนะทีนี้วาระการปลุกเสกนั้นเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนฟังไปเรื่อยนั้นเพื่อนนะ ฟังก่อนนอนเวลากินข้าวหรือว่าเวลาเพื่อนๆว่างๆนั้นเพื่อนนะเพราะว่าคลิปหนึ่งผมจะทำ10 กว่านาทีไม่เกิน20 นาทีนั้นเพื่อนนะเพื่อกระชับแล้วเพื่อนจะได้เข้าใจนะทีนี้เพื่อนๆมาดูเลยมาดู วาระการปลุกเสกนั้นเพื่อนนะ ก็คือว่าตอนแรกอ่ะสั่งจองสั่งอะไรคือว่ารุ่นเนี้ยผมบอกเลย จองหมดก่อนวันปลุกเสกไปที่วัดไม่มีให้บูชาแล้วกันนะครับผมเอาอย่างนี้แล้วกัน คนที่ว่าเขาเคารพบูชาเป็นพระปฏิบัติ ผมว่าหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะตอนนี้นั่นเพื่อนนะที่ปฏิบัติได้อย่างหลวงปู่เฉยนั่นเพื่อนนะส่วนประวัติคร่าวๆเพื่อนๆไปดูคลิปที่แล้วนะทีนี้มาดูวาระการปลุกเสกเลยนั่นเพื่อนนะเพื่อนเอาข้อมูลตรงนี้เพื่อนจะได้เข้าใจแล้วก็จะได้รู้ว่าปลุกเสกที่ไหนบ้างเกจิร่วมปลุกเสกมีเกจิท่านใดบ้างนั้นเพื่อนนะวาระการปลุกเสกนะวาระแรกนั้นเพื่อนนะ วาระแรกนี้ก็คือวันที่6วันที่6กรกฎาคมพ.ศ. 2567ก็คือปีนี้ก็คือว่าเอาไปร่วมปลุกเสกกับ วัตถุมงคลหลายรายการก็คือว่าวันนั้นก็คือว่าเป็นวัน พุทธาภิเษกใหญ่ก็มี เกจิหลายท่านก็คือว่าปลุกเสกณวัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์ตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองนั่นเพื่อนนะอ่านผิดอ่านถูกขออภัยนะก็คือว่า เป็นวัดของ หลวงพ่อนั่นเพื่อนนะก็หลวงปู่ศิลาก็เคยจำพรรษาหรือว่าเคยไปที่นี่แต่ทุกวันนี้ท่านก็จำพรรษาอยู่ที่วัดพระธาตุหมื่นหินนั่นเพื่อนนะหลวงปู่หาศิลานะ ทีนี้ พิธีการบวงสรวงก็คือจะเริ่มในวันที่6นะก็คือจะเริ่มตั้งแต่9 นาฬิกาก็คือว่ามีพิธีบวงสรวงตามแบบฉบับของ คนไทยแล้วกันนะเพื่อนนะแบบโบราณก็คือว่าแล้วก็เริ่ม เวลา 13 นาฬิกานี้เริ่มจุดเทียนชัยนั่นเพื่อนนะจะแล้วก็เจริญพุทธมณฑลก็คืออาจจะมีประพรมน้ำมนต์ปลุกเสกเครื่องรางของขลังที่ไปร่วมปลุกเสกแล้วก็เริ่มปลุกเสกอธิษฐานจิตนั้นเพื่อนนะเกจิ ที่ร่วมปลุกเสกในวันนั้นอันนี้เอาคร่าวๆนั้นเพื่อนนะเอาที่คร่าวๆเดี๋ยวคลิปมันจะยาวก็คือว่า เกจิท่านแรกก็คือว่ากับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนั่นเพื่อนนะวัดพระธาตุหมื่นหินนั่นเพื่อนนะจังหวัดกาฬสินธุ์ก็เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ด้วยแล้วก็ร่วมปลุกเสกในพิธีนี้ด้วยนั้นเพื่อนนะ เกจิท่านต่อไปก็พระครูสุธาโพธิคุณอันนี้ก็เป็นเจ้าวาด วัดเนี่ยวัดโพธิ์ศรีสะอาดกาฬสินธุ์เนี่ยนั่นเพื่อนนะเกจิท่านที่3หลวงปู่โสภาธรรมิโกอันนี้วัดป่าเครือวันจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเพื่อนนะเกจิท่านที่4พระอาจารย์สุริยันเนี่ยวัดป่าวังน้ำเย็นนี่ก็สุดยอดเลยนั่นเพื่อนนะตอนนี้ท่านกำลังสร้างวัตถุมงคลท่านก็ดังนั่นเพื่อนนะจังหวัดมหาสารคามนั่นเพื่อนนะ แล้วเกจิท่านที่5นี้โหใครไม่รู้จักไม่ได้นะพระอาจารย์ต้อมนะเพื่อนนะวัดท่าสะแบงนะจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเพื่อนนะท่านก็มาร่วมปลุกเสกพิธีนี้ด้วย เกจิท่านที่6ก็หลวงปู่เถิงปัญญาวโรนะเพื่อนนะจังหวัดศรีสะเกษนั่นเพื่อนนะ ต่อไปก็เป็น หลวงปู่อุดมทรัพย์นั่นเพื่อนนะอันนี้ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่หมุนนั่นเพื่อนนะวัดเวรุวันธรรมารามนั่นเพื่อนนะจังหวัดศรีสะเกษเกจิท่านที่8พระอาจารย์เด่นดวง พระอาจารย์เด่นดวงติดสโลนั่นเพื่อนนะวัดน้อยสามัคคีจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเพื่อนนะ เกจิท่านที่9ก็หลวงปู่บุญหลายภูริปัญโย วัดปุดเนียมนั่นเพื่อนนะจังหวัดศรีสะเกษนั่นเพื่อนนะเกจิท่านที่10ก็เป็นหลวงพ่อเกษมนะหลวงพ่อเกษมยัตติโตวัดจิตสุขวัดจิตสุขจังหวัดปราจีนบุรีนั่นเพื่อนนะอ่านผิดอ่านถูกผมขออภัยนะ เกจิท่านที่11ก็เป็นหลวงปู่แก้วสุทธิยาโนนั่นเพื่อนนะวัดแก่งดิงสอจังหวัดปราจีนบุรีนั่นเพื่อนนะ เกจิท่านที่12ก็จะเป็นพระอาจารย์ธรรมดล กิตติปัญโยนวัดหนองปือจังหวัดนครราชสีมาโคราชนั่นเองนั่นเพื่อนนะก็มาร่วมปลุกเสกด้วยเกจิท่านที่13ก็เป็นหลวงพ่อสมัยปัญญาวโรนั่นเพื่อนนะวัดประดู่ศรีไพวันนั่นเพื่อนนะจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็เกจิท่านที่4ก็เป็นพระอาจารย์เด่นโชคจังหวัดบึงกาฬนั่นเพื่อนนะท่านก็มาร่วมปลุกเสกอันนี้ก็เป็นเกจิคร่าวๆนั่นเพื่อนนะ ที่ร่วมปลุกเสกในวาระนี้นั่นเพื่อนนะทีนี้ ก็ขยับมาที่วาระที่2วาระที่2นี่ก็ได้ขน กลับมาจาก วัตถุมงคลเอากลับมาจากพิธีจังหวัดกาฬสินธุ์นั้นเพื่อนนะก็เอามา เลี้ยงไว้เตรียมงานที่จะร่วมปลุกเสกวาระที่2ต่อที่วัดน้ำอ้อมนั้นเพื่อนนะ วาระที่2นี้ก็คือว่า วันที่14กรกฎาคมพ.ศ. 2567ก็คือปีนี้นั้นเพื่อนนะปลุกเสกณวัดน้ำอ้อมนั้นเพื่อนนะอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์นั้นเพื่อนนะนี่ปลุกเสกที่วัดก็กรรมการวัดก็ช่วยกันชาวบ้านช่วยกันนั้นเพื่อนนะแล้วก็มีคนไปร่วมพิธีอีกเยอะนั้นเพื่อนนะทีนี้ก็เหมือนกันก็เวลาประมาณ9 โมงก็บวงสรวงทำพิธีตามโบราณโบราณนั้นเพื่อนนะแล้วก็เริ่มปลุกเสกจุดเทียนชัยเหมือนกันเวลาบ่ายโมงตรงเริ่มปลุกเสก ทีนี้ มาดูเกจิที่ร่วมปลุกเสกนั่นเพื่อนนะผมบอกว่า รุ่นนี้นั่นเพื่อนนะรุ่นนี้นะผมเขาบอกนะ หลวงปู่เฉยนั่นเพื่อนนะหลวงปู่เฉยเทวดาเหนือโลกเนี่ยเพื่อน เจ้าของ วลีเนี่ยไม่พูดนะเพื่อนนะไม่พูดท่านจะเฉยอย่างเดียวชาวบ้านก็เลยเรียกหลวงปู่เฉยแต่ชื่อท่านจริงๆ ชื่อหลวงปู่ศักดานั่นเพื่อนนะท่านชื่อศักดาอายุของท่านเนี่ยน่าอยู่80 ถึง 90 กว่าปีประมาณนี้นะเพื่อนนะทุกวันนี้ใครผ่านไปผ่านมาลองไปกราบไหว้ท่านได้นั่นเพื่อนนะ ถามว่าท่านปลุกเสกยังไงก็คือว่าท่านตัดทางโลกปฏิบัติแล้วมาร่วมปลุกเสกยังไงอันนี้มีหลายคนเข้ามาถามผมมั่งผมก็เลยจะเอามาทำในลงคลิปนี้ทันทีก็เป็นการกราบขอขมา ขอก็คือว่าขอ ขมาของเจ้าวาด วัดน้ำอ้อมนั่นเพื่อนนะก็คือว่าพระอาจารย์สมศักดิ์พระอาจารย์สมศักดิ์ปาวโลนั่นเพื่อนนะก็คือว่ามีการกราบขอมาแล้วก็ให้ลูกศิษย์ลูกหากรรมการวัดโยงสายสิญจน์จาก พิธีจาก ที่ว่าประลัมพิธีหรือว่าที่ว่า กำลัง ปลุกเสกคือว่าแต่โยงสายสิญจน์ตั้งแต่นู้นมาเลยนั่นเพื่อนนะก็คือว่าท่านก็กุฏิของท่านก็อยู่ในเขตบริเวณของวัดน้ำอ้อมนั่นเพื่อนนะก็โยงสายสิญจน์มาที่กุฏิของท่านแล้วท่านก็จับสายสิญจน์แล้วก็นั่งอธิษฐานจิตอยู่สักพักหนึ่งนั่นเพื่อนนะอยู่สักพักหนึ่งนั่นเพื่อนนะอันนี้เอามีความจริงก็เอาความจริงมาเล่าสู่กันฟังนั่นเพื่อนนะเดี๋ยวจะหาว่าพระปฏิบัติแล้วมาร่วมนั่งปลุกเสกได้ยังไงก็คือว่าเป็นการขอ ก็คือว่ากราบขอขมาแล้วก็ขออนุญาต ก็คือว่าท่านก็ คงจะแบบ คือว่าท่านรู้ด้วยจิตแต่ท่านไม่ตอบโต้ไม่พูดก็คือว่าท่านอาจจะขอก็คือว่าและรุ่นนี้ สร้างพระประธานด้วยก็เพื่อที่จะให้พระประธานแล้วเสร็จนั้นเพื่อนนะท่านก็ได้มาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับผมทีนี้เกจิท่านต่อไป เกจิท่านต่อไปก็คือ หลวงปู่ดงทรัพย์นะเพื่อนนะปลุกเสก2วาระเลยนะเพื่อนนะวาระที่1วาระที่2ท่านก็มาปลุกเสกด้วยนะเพื่อน หลวงปู่ดงทรัพย์วัดเวรุวันธรรมารามนั่นเพื่อนนะศรีสะเกษนั่นเพื่อนนะแล้วก็มี หลวงปู่บุญหลายวัดปุญเนียมอันนี้ก็มาสองพิธีเลยนั่นเพื่อนนะศรีสะเกษนั่นเพื่อนนะแล้วก็มีหลวงปู่โสพล วัดหนองอรันนั่นเพื่อนนี่อันนี้สระแก้วนั่นเพื่อนนะแล้วก็มีพระอาจารย์สมศักดิ์ปาวโรอันนี้ก็เป็น วัดน้ำอ้อมนั่นเพื่อนนะเป็นเจ้าวัดวัดน้ำอ้อมบุรีรัมย์นั่นเพื่อนนะมีพระอาจารย์ธรรมดลกิติปัญโยวัดหนองปือนะโคราชนั่นเพื่อนนะอันนี้ก็คือว่ามา2วาระแล้วก็มีครูบาตึงปัญญานาโคอันนี้สำนักสงฆ์บ้านด่านตาไทยนั่นเพื่อนนะที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็มีหลวงพ่อสมสิทธิ์หลวงพ่อสมสิทธิ์ลักขิศรีโล วัดป่าสัตตารามนั่นเพื่อนนะจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็มีฤาษีร่วม ปลุกเสกด้วยทั้งหมด5ตนนั่นเพื่อนนะมีฤาษีมาขอร่วมนั่งปลุกเสกด้วยนั่นเพื่อนนะ อันนี้ไม่ได้นั่งร่วมกับพระนะนั่งต่ำกว่าพระนั่นเพื่อนนะโอเคนั่นเพื่อนจะได้รู้กับพระก็จะนั่งอีกพระท่านก็จะนั่งอีกที่หนึ่ง กรรมการวัดเขาจัดไว้ให้คือว่าพิธีโอเคมากเลยนั่นเพื่อนนะ เพื่อนๆไม่เข้าใจไหนเพื่อนก็ ย้อนดูย้อนชมนั้นเพื่อนนั้นเพื่อนจะได้เข้าใจผมถึงบอกว่าเข้ามาเพื่อนเอาเวลาว่าง นั่ง ฟังคลิปผมเพื่อนๆจะได้เข้าใจนั้นเพื่อนนะเพราะว่าสาระข้อมูลตรงนี้มันสำคัญมีประโยชน์เพื่อนจะได้ไปเล่าใครถามจะได้บอกให้เพื่อนได้ทีนี้มาดู เนื้อเหรียญจริงหน้ากากดีบุกคือว่าถ้า เพื่อนๆเปิดแล้วเป็นลุ้นมาแบบเนี้ยโอ้โหราคาคือว่าที่ว่าเช่าหากันในกลุ่มก็คือหลักพันอัพนะ1,500 1,200 1,300 1,400นะเพื่อนนะอันนี้คือว่าเนื้อหน้ากากดีบุกจะเป็นแบบนี้นะเพื่อนนะอันนี้เป็นทองแดงนะถ้าว่าไม่ใช่หน้ากากดีบุกก็คือว่าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงผิวลุ่งๆแบบนี้เลยนะเพื่อนนะ นี่นะอีกอันนึงก็จะเป็น เนื้อทองทิพย์เนื้อทองทิพย์นี่สุดยอดเลยเพื่อนนะนี่นะเหมือนทองเลยนะเพื่อนนะยิ่งกว่าทองอีกนะเพื่อนนะนี่นั่นเพื่อนนะจะแบบนี้นะเพื่อนนะอันนี้ทองทิพย์ผมไม่แกะซีนั่นเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนท่านใดไม่อยากจะลุ้นนะเอาอยากจะเอานี่เลยไม่อยากจะลุ้นแล้วลุ้นแล้ว600นี่ไม่เอาแล้วอยากจะเอาแบบนี้เลยเท่าไหร่ก็ ราคาก็มา ถามสอบถามได้นั้นเพื่อนนะเพื่อนก็จะได้ไปแบบนี้นั่นเพื่อนนะ นี่ดูด้านหลังนะด้านหลังก็เป็นยันนั่นเพื่อนนะยันแบบนี้เพื่อนรู้อยู่แล้วนะ สายปฏิบัตินะยันแบบนี้นะเหมือนหลวงปู่หมุน หลวงปู่หมุน แล้วก็หลวงปู่สวงนั่นเพื่อนนะยันแบบนี้นะมีเลขโค้ด ทุกเหรียญนั่นเพื่อนนะเพราะเพื่อนสบายใจได้เลยนะอันนี้ทองทิพย์นะทองดุดทองแท้นะเพื่อนนะนี่ทองทิพย์นี้มาดูหน้ากากทองแดงทองแดงหน้ากาก นี่หน้ากากดีบุกก็เป็นไงเพื่อนนะงดงามนะเพื่อนนะสมราคานะเพื่อนนะสมราคาเพื่อนนะนี่นะด้านหลังก็เหมือนกัน ผมเขาบอกว่ารูปเหรียญทุกเหรียญแล้วก็ ทุกแบบ จะเป็นแบบเดียวกันหมดแบบนี้นั่นเพื่อนนะยกเว้นตัดปีกก็เพื่อนๆก็จะรู้แล้วจะมีเนื้อยื่นออกมาด้านข้างนั้นเพื่อนนะ เพื่อนๆก็เอาไปลุ้นเอานะถ้าได้แบบนี้ก็เพื่อนโอ้ถือว่าคุ้มแล้วเพื่อนเก็บไว้เถอะผมบอกเลยรุ่นนี้เก็บได้เลยเพื่อนเก็บได้เลย รุ่นนี้เก็บได้แน่นอนเพื่อนนะนี่นะเพื่อนนะ เหรียญเหนือดวงนั้นเพื่อนนะเหรียญเหนือดวงว่า ดูแล้วสมราคาเพื่อน ถ้าไม่มีคนมาขอเช่าผมก็จะเอาไปเลี่ยมของคอนั้นเพื่อนนะนี่นะหน้ากากดีบกนี่นะผมบอกนะนี่ไม่ย้ำราคาอีกทีนึงสำหรับเนื้อเงินเนื้อเงินนี่ก็คือว่านี่เนื้อวะเนื้อเงินเนื้อเงินเนี่ยเพื่อนก็โทรมาถามสอบถามได้ถ้าใครอยากจะมีไว้ในครอบครองอยากจะเป็น1ใน99ก็มาลองโทรมาดูนวะนี่ก็มา นวะนี่ก็ ใครอยากจะเช่าก็ลองมาครับนี่นวะนี่299นั่นเพื่อนนะ299โทรมาแล้วก็อาบาก้านี่599นั่นเพื่อนนะโทรมา อันนี้ก็2เนื้อนี้เนี่ยไปลุ้นเอาเองไปลุ้นหน้ากากดีบุกแบบนี้เองนั่นเพื่อนนะ ลุ้นละ600ลุ้นละ600ถ้าปลายทางก็650โอเครู้เรื่องนั้นเพื่อนนะ ปลายทาง650ก็คือว่า ปลายทางนี่ก็คือว่า650บวกไปเลยจะเอากี่องค์ก็ได้แต่ถ้าเนื้อทอง โอนก็คือว่า600เพื่อนเอา5องค์เพื่อนจ่ายค่าส่ง50บาทครั้งเดียว สมมุติเอา2องค์2องค์อย่างเงี้ย2องค์เงี้ย ทองแดง1ทองทิพย์1เงี้ยก็1,200 1,250 1,250แบบนี้นั่นเพื่อนนะ แต่ถ้าเป็น ปลายทาง ปลายทางก็คือว่าองค์ละ650ก็คือ 1,300 นี่มันจะมีค่า เปอร์เซ็นต์ของ เคอรี่เขานั้นเพื่อนนะไม่งงนะ ทีนี้ล็อกเก็ตนี่ก็ น่าเก็บที่สุดเหมือนกันนั้นเพื่อนนะเพราะว่าสร้างแค่999นั้นเพื่อนนะมีเลขรันโค้ดอยู่ด้านหลังมีชนวนมวลสารมีปกโพอยู่ด้านหลังองค์ละ 1,000 นั้นเพื่อนนะผมกำชับให้นะคือว่าวัตถุมงคลชุดเนี่ยผมมีมาเพียงพอสำหรับ FC ทุกท่านนั้นเพื่อนนะ เพื่อนไม่ต้องกลัวแต่ว่าทำหมดแล้วก็อันนี้ถ้าเจอราคาบอร์ดเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะแจ้งไปนั้นเพื่อนนะล็อกเก็ตนี้ก็ 1,000 บาทนะบวกค่าส่ง50 บาทถ้าปลายทางก็ 1,100 นั้นเพื่อนนะสร้างแค่999นั้นเพื่อนนะ ก็ฝากไว้นั้นเพื่อนนะสำหรับ เกจิดีๆพระดีๆพระปฏิบัติแบบนี้ในประเทศไทย ท่านหาไม่ได้อีกแล้วนั้นเพื่อนนะเราเกิดมาทันยุคของท่านมาทันยุคของหลวงปู่เฉย ก็รีบบางท่านบาง อย่างวัตถุมงคลของหลวงปู่หมุนหลวงปู่สวงนี่ก็อันนั้นก็ราคาก็ไปแรงแล้ว อันนี้ก็ยังอยู่หลักร้อยหลักพันนิดๆนั่นเพื่อนนะ เพราะฉะนั้นคลิปผมเพื่อนเข้ามารับชมเลยตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อนๆหาเวลาว่างเพื่อนๆได้รับข้อมูลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นั่นเพื่อนนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเพื่อนนะผมจะได้นำพาหาพระดีๆ เกจิดังๆ ตามกระแส มาให้เพื่อนได้เช่าหาบูชากันในราคาที่ว่าสบายกระเป๋านั้นเพื่อนนะราคามันขึ้นอยู่กับต้นทุนนั้นเพื่อนนะไม่ว่ากันนั้นเพื่อนนะถ้าเพื่อนพอใจบูชาราคานี้หรือว่าเพจนู้นช่องนู้นเขาราคาถูกกว่านะไม่ว่ากันเข้ามารับชมช่องผมก็เอาข้อมูลเอาสาระไปก็ผมก็ดีใจแล้วนั่นเพื่อนนะฝากไว้นะคลิปนี้ก็รับชมตั้งแต่ต้นจนจบใครชมต้นจนจบนั้นเพื่อนนะเช่าบูชารุ่นนี้ไปนั่นเพื่อนนะขอให้ถูกหวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนั่นเพื่อนนะอธิษฐานเอานั่นเพื่อนนะได้แล้วเช่าจากผมไปแล้วอธิษฐานเอาเพื่อนๆขออะไรที่ไม่เกินตัว ขออะไรที่ไม่เกินตัวโชคลาภที่ไม่เกินไป ท่านดลบันดาลให้ท่านได้ทุกท่าน ทุกคนนั่นเพื่อนนะฝากไว้นั่นเพื่อนนะพระดีๆพระปฏิบัติหลวงปู่เฉยเทวดาเหนือโลกนั่นเพื่อนนะฝากไว้คลิปนี้หนึ่งเดียวในประเทศไทยนั่นเพื่อนนะฝากไว้นะครับผมสวัสดีครับ